สวัสดีครับจิรเดช รถบ้านนะครับผม วันนี้นะครับมานำเสนอนะครับผมพระเอกสุดหล่อของเราวันนี้ก็คือ Honda Accord โฉม Gen 8 นะครับ ตัวรถนะครับเป็นตัวท็อป 2.4 Navigator นะครับ ตกแต่งด้วย part MODULO รอบคันนะครับ ล้อแม็กแท้ขอบ 20 นะครับ จัดทรงจัด fitment ให้หล่อๆนะครับ สีสันรอบๆตัวรถ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวถังสวยการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับผม ซื้อรถที่ร้านนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ ตัวจริงหล่อๆ ใสๆนะครับ ไฟท่อคาร์บอนนะครับ ตัวถังสวยนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ หาอยู่ผมการันตีนะครับ มาดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีว่าตัวจริงสวยตรงปกนะครับ เดี๋ยวลองดูภายในกันครับ ภายในเบาะหนังสวยสะอาดเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ เก็บให้แล้วนะครับแผงประตูสวย4บานนะครับ เก็บให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ทำเป็นคาร์บอนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ได้อารมณ์สปอร์ตนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ แอร์เย็นนะครับผม เบาะสวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยก็สวยนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ทุกอย่างใช้งานได้หมดครับ เกียร์ปรับ paddle shift นะครับ ที่พวงมาลัยได้เลย คอนโซลสวยๆนะครับ จอ Navigator นะครับ ม่านหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ขึ้นลงได้ปกติ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ มีบิลให้ดูนะครับ ตัวรถผมเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ หลังคาสวยใสๆนะครับ บางๆเดิมๆนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะครับเพชรแดงหน้าหลังเบิกใหม่นะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนรับประกันนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างจบหมดนะครับ ผมเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ สำหรับ Accord คันนี้นะครับตัวรถเป็นปี 2009 นะครับ 2.4 Navigator รุ่นท็อปสุดแล้วนะครับราคาเปิดไว้ที่ 269,000 บาทนะครับขายเงินสดนะครับ ลูกค้าดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถที่ร้านผมได้นะครับ พกเงินมาจบแน่นอนนะครับตัวการันตีว่าตัวจริงสวยตรงปกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดช รถบ้านตลาดรถยนต์ดีชัวร์ล็อก B1 ถนนกาญจนาภิเษกบางแค โทรนะครับ 0924604256 นะครับใครสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ